ดูมือถือเล่นเกมคอมพิวเตอร์ก่อนนอนจะส่งผลอะไรต่อความสูงหรือเปล่า บางคนเขาก็บอกมาว่าไอ้เจ้ามือถือจอคอมพิวเตอร์หรือแม้กระทั่งทีวีนะคะมันจะส่งปล่อยแสงสีฟ้าออกมา ซึ่งมันจะมีผลต่อการนอน มันใช่หรือเปล่า เพราะว่าบางคนเขาก็แย้งมาว่าไม่เป็นไร สรุปแล้วคำตอบคืออะไรกันแน่ ถ้าอิงจากประสบการณ์พี่โหน่งนะคะ ย้อนกลับไปสมัยที่ว่าพี่โหน่งเริ่มสูง ซึ่งมันก็ย้อนไปนานมากแล้วล่ะค่ะ ประมาณเกือบ40 ปีที่แล้วนะคะ ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือเลยค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่ามันจะส่งผลต่อความสูงต่อการนอนจริงหรือเปล่า แต่เมื่อน้องถามคำถามแบบนี้มาพี่โหน่งเลยต้องไปขุดคุยหาข้อมูลนะคะ สวัสดีค่ะพี่โหน่งสังเวียนสูงวัยนะคะสำหรับคลิปนี้มาในพอดแคสต์หมายเลข 4 ค่ะซึ่งในพอดแคสต์นะคะ พี่โหน่งก็จะมาตอบคำถามที่น้องๆเขียนถามเข้ามาแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่โหน่งจะมาตอบในเรื่องของการที่เราดูโทรศัพท์มือถือ หรือว่าเล่นเกมคอมพิวเตอร์ก่อนนอนนะหลายคนก็สงสัยกันว่าจะมีผลอะไรต่อความสูงไหม จากการที่พี่โหน่งไปดูงานวิจัยงาน research ของหลายๆสถาบันก็สรุปได้ว่าไอ้เจ้าอุปกรณ์มือถืออิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์ดิจิทัลต่างๆเนี่ยมันปล่อยแสงสีฟ้าออกมาจริงๆ แล้วเจ้าแสงสีฟ้าเนี่ยมันส่งผลเสียต้องบอกเลยนะคะส่งผลเสียหายมากๆต่อร่างกายของเราขุดคุยมาได้ความเพิ่มเติมอย่างนี้ค่ะว่า เจ้าแสงสีฟ้าเนี่ยมันจะไปกวนวงจรเซอร์คาเดียนเวลาแล้วชื่อแปลกดีมากเลยนะคะ วงจรเซอร์คาเดียน ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยบางที่เขาก็จะเรียกว่าจังหวะเซอร์คาเดียน มันไม่ใช่ชื่อเพลงนะคะน้อง มันคือวงจรที่มันอยู่ในร่างกายของเรา ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า circadian rhythm มาเช็คกันดูดีกว่านะคะ เจ้าวงจรเซอร์คาเดียนนี่คืออะไร และไอ้เจ้าแสงสีฟ้าจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์ดิจิทัลเนี่ย มันไปส่งผลแบบไหนยังไงให้กับวงจรเซอร์คาเดียน และมีผลต่อความสูงจริงๆเหรอ มาฟังเฉลยกันเลยจ้าคืออย่างนี้นะจ๊ะ ในร่างกายของน้องๆทุกๆคนเนี่ยมันจะมีวงจรประจำวันเลยนะ ตามธรรมชาติ มันเป็นเสมือนกับตารางเวลาสำหรับกิจกรรมต่างๆ ซึ่งเจ้าวงจรเนี้ยมันกำหนดไว้อย่างค่อนข้างชัดเจนตายตัวแล้วว่าเฮ้ยจะทำอะไรเมื่อไหร่ยังไง เจ้าวงจรเนี้ยมันก็คือวงจรเซอร์คาเดียนที่พี่โหน่งพูดถึงตอนแรกนั่นแหละค่ะ แล้วเจ้าวงจรเซอร์คาเดียนนี่นะคะที่มันคุมตารางเวลาในชีวิตของเราเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปตามอิทธิพลจากหลายๆปัจจัยในธรรมชาติอย่างเช่นแสงสว่าง ความมืด หรือแม้กระทั่งจากอาหารที่เรารับประทานค่ะ หรือเสียงนะคะ เสียงรอบตัวสารเคมีต่างๆ หรือสิ่งที่น้องทำในแต่ละวัน หรือแม้กระทั่งฮอร์โมนต่างๆที่มันเกิดขึ้นในร่างกาย ย้อนกลับไปที่ปี 1999 โดยทีมไซสเลอร์และคณะนะคะ ซึ่งเขาได้มีการศึกษาและพบว่ามนุษย์ที่เป็นผู้ใหญ่ที่มีร่างกายสมบูรณ์ปกติจะมีวงจรเซอร์คาเดียนอยู่ที่ประมาณ 24 ชั่วโมง 11 นาทีค่ะ ซึ่งวงจรเนี้ยมันจะตั้งค่า reset ตัวเองใหม่ทุกๆวันตามวงจรการหมุนของโลก โอ้ my god นี่ก็คือว่าทุกๆวันฉันก็มีการปรับขยับตารางเวลาได้ด้วยสิ ใน 24 ชั่วโมงกระบวนการทางร่างกายของเราเนี่ยจะทำงานตามเวลาที่เหมาะสมของรูปแบบวงจรเซอร์คาเดียนของแต่ละบุคคล ฟังดูก็งงๆนะ เอาเป็นว่าขยายความเพิ่มเติมอย่างเช่น อัตราของการเต้นของหัวใจความดันโลหิต อุณหภูมิในร่างกายจะอยู่ในระดับสูง เพื่อที่จะให้ร่างกายอยู่ ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันก็เป็นช่วงกลางวัน แล้วก็กลางคืนเนี่ยก็จะมีการเรียกว่า ปรับอุณหภูมิในร่างกายเพื่อให้เหมาะสมสำหรับการพักผ่อนเพื่อให้ร่างกายเนี่ยได้มีการซ่อมแซมและฟื้นตัวสำหรับเวลากลางวันของวันถัดไป คราวนี้ถ้าหากร่างกายและวงจรเซอร์คาเดียนทำงานในเวลาที่ไม่สอดคล้องกัน อย่างเช่น เราควรจะหลับแต่เราไม่ยอมหลับอย่างเงี้ยนะคะ มันก็สามารถที่จะส่งผลให้ร่างกายและจิตใจเกิดความผิดปกติค่ะ หลังจากนั้นในปี 2006 นะคะ ก็มีงานวิจัยเพิ่มเติมจากทางทีมอัลเบอร์นีนะคะ ซึ่งเขาก็มาสรุปเหมือนกันแหละค่ะว่ามนุษย์เราเนี่ยแต่ละคนก็จะมีระยะความยาวของวงจรเซอร์คาเดียนที่ไม่เท่ากัน แล้วก็สามารถที่จะ reset ตั้งเวลากันใหม่ได้ คราวนี้นะคะไอ้เจ้าแสงสีฟ้าเนี่ยที่เราได้รับจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือหรือว่าจออุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งมันจะไปทำให้เรียกว่าวงจรนี้นะคะเซอร์คาเดียนทำงานไม่ปกติเพี้ยนไปนั่นเอง คือก็อย่างที่พี่โหน่งบอกก่อนหน้านี้ค่ะ วงจรนี้มันถูกตั้งเวลาไว้ว่าจะต้องนอนนะ จะต้องตื่นนะ คราวนี้เนี่ยเจ้าแสงสีฟ้ามันไปกวน เพราะว่ามันไปส่งสัญญาณให้กับทางสมองนะคะ เข้าผ่านทางจอประสาทตาเนี่ยค่ะ เข้าไปส่งสัญญาณใหม่ เหมือนกับบอกว่านี่ไม่ใช่เวลาหลับ ต้องเข้าใจไว้อย่างหนึ่งว่าเจ้าวงจรเซอร์คาเดียนเนี่ยมันถูกเซตถูกตั้งเวลากำหนดไว้แล้วว่าตารางทั้งวันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นทำอะไร แล้วพอน้องไม่นอนในเวลาที่มันกำหนดปั๊บเนี่ยมันรวนนี้มันไม่สามารถ reset ได้ในทันท่วงที คราวนี้พอเราพร้อมที่จะนอน ร่างกายไม่พร้อมจะหลับอ่ะ ฮอร์โมน melatonin ก็ยังไม่พร้อมที่จะออกมา เพราะว่าการที่เราไป delay เวลาตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าข้างในของเราวงจรเซอร์คาเดียนข้างใน reset ได้ทันท่วงทีไง ทีนี้แสงสีฟ้ามันจะส่งผลกับในเรื่องของความสูงโดยตรงไหมคือมันมีความน่าจะเป็นไงว่าถ้าสมมุติว่าเราได้รับแสงสีฟ้ามากเกินไป แล้วเราเข้านอนแบบ delay ฮอร์โมน melatonin ไม่ผลิตออกมา วันนี้พอเราไม่หลับปั๊บเนี่ย pattern ที่จะผลิตโกรทฮอร์โมนของเราก็กระเทือนถูกไหมเพราะว่าเราไม่ได้หลับตามเวลา นี่มันไม่ได้หมายความว่าพอเราอยากจะหลับปุ๊บเนี่ยสมมติหลับตามตอนตี 3ปั๊บเนี่ยเดี๋ยวฮอร์โมน โกรทฮอร์โมนของเราเนี่ยก็จะผลิตออกมาทันทีมันไม่ใช่ค่ะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้ควบคุมตามใจของเรานะไม่ใช่ว่าฉันอยากจะเข้านอนตอนนี้ก็นับเวลาตั้งเวลาเข้านอนตอนนี้แล้วก็นับไป3ชั่วโมงผลิตมาให้เต็มที่เลยนะโกรทฮอร์โมนไม่ใช่แบบนั้นทุกอย่างมันถูกเซตโดยวงจรเซอร์คาเดียนแน่นอนค่ะช่วงเวลาที่โกรทฮอร์โมนผลิตไม่ได้เต็มที่ก็เท่ากับว่าเป็นช่วงเวลาที่ growth factor ก็จะผลิตไม่ได้เต็มที่เหมือนกันอย่าลืมนะพี่โหน่งเคยเล่าให้ฟังในคลิปเรื่องฮอร์โมนเพิ่มความสูงนะคะว่าโกรทฮอร์โมนเนี่ยมันจะต้องไปที่ตับเพื่อที่จะไป ผลิตไอ้เจ้า IGF-1 ซึ่งเป็น growth factor แล้วก็ไปที่เซลล์กระดูกเพื่อให้กระดูกนั้นเติบโตเซลล์กระดูกนั้นเติบโตแล้วก็สามารถที่จะนำไปบิวเป็นโครงสร้างร่างกายที่สูงขึ้นได้คราวนี้เนี่ยพอมันถูกกระเทือนมันก็เหมือนเป็นแบบอะไร domino effect ไงนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นค่ะเราเซตเวลาวงจรเซอร์คาเดียนตามใจไม่ได้เพราะมันเป็นเรียกว่าเป็นไปโดยกลไกธรรมชาติซึ่งมีปัจจัยแวดล้อมคือในเรื่องของแสงเรื่องเสียงเรื่องอุณหภูมิเรื่องสิ่งที่เรากินเรื่องฮอร์โมนมาเป็นตัวที่จะกำหนด แต่ก็คงจะมีบางคนที่จะตั้งคำถามนะว่าโอเคเพื่อนเขาหรือว่าตัวเขาเนี่ยก็ไม่ได้นอนแบบว่านอนเร็วอ่ะไม่ได้นอน4 ทุ่มนะนอนดึกด้วยซ้ำไปแต่ก็สูงแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยก็นอนหลับดีแล้วยังไงหมายความว่ายังไงเอ่ยคืออย่างนี้นะคะเขาบอกมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เรานะก็อย่างที่เกริ่นก่อนหน้านี้นะว่าเจ้าวงจรเซอร์คาเดียนของแต่ละคนเนี่ยมันจะแตกต่างกันถูกไหมมันไม่ได้หมายความว่ามันเท่ากันเป๊ะๆเริ่มเวลาเดียวกันจบเวลาเดียวกันไม่ใช่ค่ะดังนั้นเขาได้มีการแบ่งกลุ่มนะมนุษย์เราเนี่ยแบ่งออกมาเป็น3ประเภทเวลานะของวงจรเซอร์คาเดียน ประเภทเวลาแรกนะก็คือเวลาเช้าค่ะซึ่งคนที่มีวงจรเซอร์คาเดียนเวลาเช้าเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยตื่นตัวรู้สึกสดชื่นในเวลาตอนเช้ามากอะนะคะถ้าตอนบ่ายอาจจะหงอยอะไรประมาณนี้นะคือกลุ่มนี้เนี่ยนะคะจะเข้านอนอยู่ประมาณเนี่ย 2-3 ทุ่มแล้วก็มีเวลาตื่นนอนเร็วกว่าเวลาตื่นนอนเฉลี่ยของคนทั่วๆไปนะคะเนี่ยแหละค่ะก็คือวงจรเซอร์คาเดียนแบบประเภทเวลาเช้า แล้วก็มากลุ่มที่2นะคะก็คือวงจรเซอร์คาเดียนประเภทเวลาบ่ายค่ะน้องๆที่อยู่ในวงจรแบบเวลาบ่ายเนี่ยเขาจะรู้สึกมีการตื่นตัวแล้วสดชื่นมากในช่วงบ่ายเลยช่วงเช้านี่คือง่วงนอนมากอะไรประมาณนั้นนะคะซึ่งกลุ่มที่เข้าอยู่ในประเภทเวลาบ่ายเนี่ยนะคะก็ช่วงที่เข้านอนเนี่ยก็อาจจะประมาณสักเที่ยงคืนตีสองประมาณนี้นะคะแล้วก็ตื่นนอนเนี่ยช้ากว่าเวลาตื่นนอนเฉลี่ยของคนทั่วๆไป เอาละค่ะมากลุ่มที่3กลุ่มที่3ก็คือวงจรเซอร์คาเดียนประเภทเวลากึ่งกลางนะก็คือพูดง่ายๆไม่เช้าไปไม่บ่ายไปซึ่งก็จะเป็นมนุษย์ที่อยู่ในกลุ่มนี้จะมีถึง 60-80% ของประชากรทั้งหมดเลยค่ะพี่โหน่งก็คิดว่าพี่โหน่งก็อยู่ในกลุ่มที่3นี่แหละค่ะซึ่งกลุ่มของประเภทเวลากึ่งกลางเนี่ยนะคะก็จะเข้านอนอย่างช่วงประมาณเนี่ย 4-5 ทุ่มแล้วก็ตื่นนอนตอนเช้าก็ประมาณเนี่ยนะคะ 6 โมง 7 โมงเช้าอะไรประมาณนี้ เอาละค่ะหลังจากที่น้องรู้แล้วว่ามนุษย์เราเนี่ยถูกจัดอยู่ในวงจรเซอร์คาเดียนได้3กลุ่มก็คือเช้าบ่ายแล้วก็เวลากึ่งกลางแล้วโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มคนที่อยู่เวลากึ่งกลางนะ 60-80% ของประชากร ทั้งหมดนะคะแต่ก็มีบางคนที่มีความพิเศษบางคนอาจจะนอนเร็วนะ จะให้เข้านอน 4-5 ทุ่มไม่ได้หรอกก็จะรู้สึกว่าง่วงนอนมากแต่ขณะที่บางคนเนี่ย ตีหนึ่งตีสองถึงเข้านอนก็มีนะคะคือกลุ่มที่พิเศษแบบนี้เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเขาผิดปกติเพียงแต่ว่าวงจรเซอร์คาเดียนของเขาถูกเซตไว้แบบนั้นดังนั้นถึงแม้ว่าเขาจะนอนดึกแต่เขาก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสุขภาพไม่มีปัญหาเรื่องการนอนนะเรื่องความสูงก็ไม่มีปัญหาการผลิตโกรทฮอร์โมนก็ไม่ได้มีความผิดปกติอะไรเพราะว่าวงจรเซอร์คาเดียนของเขาก็ยังทำงานตามปกตินั่นเองน้องๆคนไหนที่แบบว่าเหมือนวงจรชีวิตมาเราตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยนะคะจนกระทั่งเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยโดยส่วนใหญ่เรานอนประมาณเนี่ย 4 ทุ่มเราก็หลับแล้วแต่พอเราโตขึ้น activity มันเริ่มมีมากขึ้นนะคะเราอาจจะเล่นเกมเราอาจจะคุยกับเพื่อนนะเราอาจจะแชทอย่างเงี้ยซึ่งมันทำให้มันเลยเวลาปกติของเราไปอันเนี้ยการ delay ตรงนี้มันจะส่งผลกับเจ้าวงจรเซอร์คาเดียนของเรานั่นเองค่ะ ก็มีการมาแนะนำนะคะว่าถ้าสมมติว่าน้องเล่นเกมหรือว่าน้องดูคอมพิวเตอร์หรือว่าน้องทำงานบนคอมพิวเตอร์จำเป็นงานนะเพราะว่าอาจจะต้องส่งงานคุณครูหรือส่งงานให้ที่ทำงานอะไรแบบนี้อาจจะต้องเรียกว่ามีการทำงานแบบยืดยาวไปในช่วงเวลากลางคืนนะคะแล้วมีการแนะนำเขาว่าก่อนที่จะนอนเนี่ยก็คือให้ทิ้งช่วงไว้นิดนึงนะไม่ใช่แบบว่าปิดสวิตช์ปิดคอมปุ๊บนอนเลยอ่ะมันจะเกิดอาการที่นอนไม่ค่อยหลับอ่ะหรือว่ายังไม่พร้อมที่จะหลับนะคะก็จำเป็นที่จะต้องทิ้งช่วงไว้ประมาณสัก 30-40 นาทีในช่วงเวลานี้นะคะน้องอาจจะฟังเพลงหรืออ่านหนังสืออะไรก็ได้ค่ะคือไม่ใช่ว่าเฮ้ยปิดจอคอมแล้วก็มาดูมือถือแทนนะไม่ใช่นะคะอาจจะอ่านหนังสือเพราะว่าไงหนังสือก็ไม่ปล่อยแสงสีฟ้าออกมาแน่นอนนะคะตรงนี้มันก็จะเรียกว่าช่วย warm up มานะเตรียมความพร้อมให้ร่างกายที่จะเรียกว่าเข้าสู่การนอนหลับแล้วในช่วงระหว่างที่เรา warm up เตรียมพร้อมเนี่ยนะคะสมองผ่อนคลายมากขึ้นนะร่างกายก็เริ่มที่จะพร้อมที่จะผลิตฮอร์โมน melatonin อีกทีหนึ่ง ดังนั้นสรุปคำตอบกันอีกทีนะคะว่าเจ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์ดิจิทัลต่างๆมันส่งแสงสีฟ้าแล้วมันก็ส่งผลต่อระบบการทำงานภายในร่างกายของเราเนื่องจากว่าในร่างกายของเราเนี่ยถูกควบคุมด้วยวงจรเซอร์คาเดียนแล้วเจ้าวงจรเซอร์คาเดียนเนี่ยค่ะมันก็จะควบคุมในเรื่องของการหลั่งฮอร์โมนต่างๆแล้ว ฮอร์โมนบางตัวที่มันหลั่งออกมามันมีความสำคัญมากเลยต่อเรื่องของความสูงของเรานะคะนั่นก็คือตัว melatonin แล้วก็โกรทฮอร์โมนนะคะแล้วค่ะหวังว่าข้อมูลที่พี่โหน่งรวบรวมมาจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆนะคะชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยค่ะแล้วก็ฝากกดติดตามกันนะคะเพราะว่าเวลาที่พี่โหน่งออกคลิปใหม่เรื่องราว นะข้อมูลสาระดีๆเนี่ยก็เมื่อพี่โหน่งอัพคลิปแล้วเนี่ยน้องก็จะได้รับการแจ้งเตือนค่ะใครมีคำถามอะไรทิ้งมาใต้คลิปนะคะพี่โหน่งจะรีบมาตอบกลับแล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะในพอดแคสต์หน้าพี่โหน่งสังเวียนสูงวัยสวัสดีค่ะ